Can't touch nothing but the world. But you
ขอสี่สองใครอยู่ โอ้ยโดนหัวหนึ่งเม็ด โดนหัวหนึ่งเม็ดเมื่อกี้กราฟเจ็บไหมกราฟเจ็บกราฟเข้าไปสวนกราฟกราฟเราเข้าแล้ว เขากำลังพันยาอยู่ไอ้กราฟไม่ไปบวกว่าเมื่อกี้เขาโดนเกือบตายโอ้โหระเบิดอัดซอกสวยครับผมโดนไหมจะบอกนะเองจะได้ที่หนึ่งอ่ะ โอ้ยเอาวะวงบีบแล้วเว้ยวงบีบแล้วเว้ย เรามาดูครับ ระหว่างสแลมกับจานินใครจะได้เพชรไปครับผม <laughs> ลงไปนักพากย์เลยคนชื่อป๊อปไปด้วย <laughs> เออมูเป็นนักพากย์เลยไหมเนี่ยไม่ต้องเล่นแล้ว มันเก่งแล้วมันเก่งแล้วโอ้มันปาระเบิดรัวๆมันมีระเบิดมาเยอะน่าดูครับผมสแลมเอาระเบิดอีกแล้วมันเอา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยิงไงวะเนี่ย โอ้โห สวยแล้วมึงเอ้ย อันนั้นพันยาละอันนั้นพันยารัวๆเลย เอาเอาออกนอกวงออกนอกวงจานินบอกไม่ไหวแล้วพี่ จานินพันยาเอาวะอืมสแลมแม่งกลางบาเรียไอ้สแลมกลางไอ้วอลผิดกูบาเรียเฉยเลย บาเรียวงบีบโอ้ย สักงั้นเลยสแลมแพ้ว่า อด ได้ไปเลยครับสแลมอด อดเพชรไป ดี ที แอล กับ เพื่อนได้ไปเฉยเลยครับตอนนี้ มึงลงอะไรบนหลังตึกเนี้ย มึงเอาลงได้ยังบ่ายเหรอ เอ้าไอ้ฟ้ารอด ไอ้เต้ยตาย <laughs> ไอ้ฟ้าไปแล้วฟ้าละร้อยยี่สิบห้ายังไงฟ้าเรารอดไปแล้วครับตอนนี้เหลือไอ้เต้ยไอ้เต้ยมองตาปิดๆทำยังไงเนี่ยรอตายอย่างเดียวครับผมตายอ้าวไอ้ฟ้าตายไอ้ฟ้าโดนยิงตายโอ้ยจบกันชีวิตนี้คือบอกเลยเจอทีมปอร์เช่ครับผมสามคนลุมโอ้ยลาก่อน เต้ยบอกกูไม่น่ามันเหยียบหัวกันไปเลย <laughs> ตายอย่างเดียวเต้ยตาย ตายแน่นอนผมส่องสแลมก่อนสแลมบอกเลยตอนนี้เอ็งรอดยากเพราะมันเป็นโหมด sniper ด้วย อุ้ย กีตาร์โดนใครสอยอยู่ๆดีๆก็ล้มไป ใครมันสอยกีตาร์เหรอวะ โอ้โหนี่เองครับจานนินนี่เองขี่ไปแล้วสองรอบ แล้วเพิ่งจะได้ได้สามสิบตอนรอบที่สามนี่แหละเฮ้ยโอ้โหโดนด้วยวะโดนด้วยเว้ยเฮ้ยเก่งนะเราเนี่ย ที่เป็นนายเนี่ย โอ้โหโดนระเบิดอัดซอก แล้วเดินระเบิดอัดซอกน้องรุด น้องรุดผมบอกเลยไม่รอดแน่นอน อึ๊บอึ๊บ ฮึบ ฟันปั๊มปั๊มน้องรุดปั๊มใหญ่เลยเอาเอา เอานี่ครับอืมมาตกประกอบเพลงด้วยอืมเอาเอาปั๊มเข้าไปปั๊มเข้าไป งุยเอาใจเลยเหรอ อันดับเจ็ดอย่าให้ใจแทนได้ปะ <laughs> น้องรุดจะรอดปะวะดูเราดูน้องรุดดีกว่าอื้ออื้อ อ <laughs> ฟีโน่แย่ว่ะฟีโน่จะสองต่อหนึ่งว่ะ ตุ้ม วุดวุดเฉียวหัวไปเสียวเดียวเฉียวหัวเสียวเดียว ยังไงฟีโน่ ผมไก่ยังไงกลางไปกลางมาเรียเพื่ออืมการสไนใช่ไหม ระวังระวังระวัง ดักดักกนอสผมดักกนอสเจอกับปืนยิงรถถังเขาเนี่ย นี่มันศึกโดน sniper เลยเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยฟีโน่กูฟีโน่เลือดยังเต็มหลอดครับฟีโน่เลือดเต็มหลอดสกอตเลือดเหลือครึ่งหลอดครับผม ฟีโน่บอกแย่แล้วครับตอนนี้ โดนดงบีบแล้วฟีโน่กู ฟีโน่กูโดนระเบิดฟีโน่เหลือครึ่งหลอด ฟีโน่เหลือโอ้ฟีโน่อดกินครับผมอดได้ไปแล้วเขาอดอดกินนะ ทีมที่ชนะนะครับผมนี่ครับผมไก่ครับผมกับคนหนึ่งที่คิวศูนย์น่ะ ชนะซะงั้นเลย ตึมตึมสแลมกับจานินยังอยู่นะครับผมเฮ้ยสองคนนี้ขับรถด้วยเว้ยเฮ้ยโคตรเก๋าเลยขับรถโชว์ด้วย <laughs> รถคว่ำ <laughs> เฮ้ยลงรถก่อนรถรถหงายหน้าแล้ว โอ้โหขับยกล้อ แหลมคนละครึ่งแหลมคนละครึ่งไม่โครงการนี้ไม่มีคนละครึ่งครับผมใจ ไอ้บู ไอ้บูเอาวะพี่บูสับแหลกไม่บูสับปืนใหญ่ครับผมสับปืนกับเพื่อนขอไอ้วอนไอ้วอพันยากันไหมพี่พี่บูไอ้วอไม่มีครับพี่ตายห่าไปแล้ว เจอป สี่สังหารไหมครับผมป สี่ดีเก็บตกครับตอนนี้เอาละว่าตอนนี้เหลือสองต่อหนึ่งครับผมระหว่างทีมสแลมกับทีมป สี่ของทีมของกราฟเราครับผม มิวจะไหวหรือเปล่าเอาไหวหรือเปล่าโดนวงบีบตายแล้วครับผมเหี่ยวสแลมได้เฉยเลยเว้ยเฮ้ย ตอนเหลือสองทีมเท่านั้นทีมหลวงปู่เข้มกับทีมท็อปห้องครับผม ลัน จี จี เอ็น กับชิบนายครับโอ้โหแม่งยิงโคตรแม่นชิบนายแม่งสับโดนตลอดโอ้โหโดนตลอดสามเม็ด สับสามเม็ดโดนสามเม็ดอ่ะ อัตราการยิงโดนแม่งเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยมั้งเนี่ยสงสัยอ่ะ โอ้ตอนนี้เฮดล็อกยังไงครับเฮดล็อกเราอยู่ไกลมากอือ เกือบตายอ่ะเหลือเหลือแค่หลักสิบเมื่อกี้ครับผมตอนนี้ต่างคนต่างพันยาครับผมต่างคนต่างพันยาครับผม วงก็เริ่มบีบมาครับผมศึกกลางสะพานศึกกลางสะพานเหลืองครับผมอุ้ยยิงตูดไม่โดน เฮ้ยเอาวะใครจะ ทีมของเฮดล็อกลงไปหนึ่งครับโอ้ยอีนี่มันยิงสับกันแม่นสับกันไวมากอ่ะ โดนด้วยนะสับแบบเร็วแล้วโดนเลยนะเอาว่าโดนเฉยเลยอืม ผมว่าแล้วไอ้ทีมนี้มันต้องชนะแม่ง ยิงโคตรแม่น สับเป็นโดนน่ะปัดปัดมือไวมากอ่ะ อืมโอ้โหปืนแม่งขัดหลักปืนแม่งขัดลำกล้อง กำลังสับกำลังสับปืนปืนแม่งขัดโอ้โดนดอก สาวใหญ่และคนคุณจะเอาสองรางวัลเลยเหรอครับคุณจะเอาห้าสิบเลยเหรอโอ้ยสาวใหญ่และคนคิวไปเยอะชิบเป่งเลยคิวไปกี่ตัวแล้วแปดคิวครับผม สาวใหญ่และคนคิวไปแปดคิวแล้วตอนนี้กราฟมาเหลือตัวตัวแล้วยังไงยังไง กดโครโนโอรสหนึ่งสองดอกสองดอกสามดอกโอ้โหสับยิกสับยิก โอ้ยเต็มเต็มครับ สองรางวัลติดติดครับผมสาวใหญ่ไร้ขนเรา เอาไปเลยครับห้าสิบ